ศิลปะของการเป็น นับเป็นการวิวัฒน์ของจิตวิญญาณ ยกระดับขึ้นจากการทำ เชื่อมโยงต่อตรงสายสัมพันธ์กับจักรวาล จากที่เคยเป็นพนักงานรับค่าตอบแทนมาเป็นเจ้าของกิจการเอง เป็นการยกระดับพลังอำนาจของจิตวิญญาณ เราควรชื่นชมกับชีวิตและทุกสิ่งที่เกิดขึ้นให้ชื่นชมเสมอ เพื่อขยายการตอบสนองของจักรวาลให้กว้างขึ้นให้ชัดเจนยิ่งขึ้น สิ่งสำคัญในการเป็นผู้มีพลังอำนาจและฝีมือ ไม่ใช่การถือครอง คือทรัพย์สมบัติได้มากแค่ไหน แต่คือความงดงามของหัวใจที่ถือครองทรัพย์สมบัติเหล่านั้น อาจเป็นความรู้ ความรักแสงสว่าง หัวใจของเราที่ถือครองสิ่งเหล่านี้ นั่นคือความงดงามที่แท้จริง สิ่งเหล่านี้เป็นพลังงานที่สำแดงความเป็นจริงของเรา จะปรับเปลี่ยนทุกสิ่งด้วยตัวมันเอง ไม่จำเป็นต้องอธิบายหรือพิสูจน์ตัวเอง พลังงานจะนำทางทุกสิ่งโดยธรรมชาติตัวมันเอง นี่คือการสอดคล้อง เมื่อเราสอดคล้องเชื่อมตรงกับแหล่งที่มา ซึ่งอยู่ในตัวเรา ไม่ต้องทำอะไร ปล่อยให้แหล่งที่มาในตัวเรานำทางตลอดเส้นทาง